ไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ใครอยากรู้พลังงานนี้เข้ามาชมใครไม่ชอบปัดผ่านได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานของไพ่วันนี้จะบอกอะไรกับคุณพี่หมอจะเปิดให้สามใบนะคะมาดูกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามปึ๊บมาดูกันปึ๊บนะว้าวขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ The Tower ไพ่ Empress แล้วก็ไพ่สองถ้วยนะคะเขาบอกวันนี้คุณจะตกลงเจรจาอะไรนะคะไพ่พลังงานบอกว่าต้องใจเย็นนะไพ่ Tower นะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ดิวเรื่องงานดิวเรื่องความรักนะคะดิวเรื่องตัวเงินนะวันนี้ต้องใจเย็นต้องค่อยเป็นค่อยไปความรักนี่บอกเลยว่าอย่าใจร้อนนะถ้าไพ่ Tower ขึ้นมานะใจร้อนเดี๋ยวมีปัญหาถ้าคุณใจเย็นคุณจะผ่านทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้สำหรับใครนะคะระหองระแหงกับแฟนมีปัญหากันอยู่ค่อยๆคุยใจเย็นอดทนให้มากนะคะไพ่ The Tower ไม่ใจร้อนอย่างเดียวทุกอย่างดีนะคะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนี่เห็นไหมความรักไพ่สองถ้วยตกลงเจรจาสำเร็จไพ่ Empress อยากได้อะไรได้นะคะวันนี้นะใครชอบพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ